ผลการดำเนินงานเพื่อขอรับคัดเลือกเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดไทยสามัคคี อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ข้อมูลทั่วไป วัดไทยสามัคคีตั้งอยู่บนบ้านไทยสามัคคีหมู่เก้า ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สังกัดมหานิกาย มีที่ดินที่ตั้งวัดจำนวน สี่ ไร่ สอง งาน เก้าสิบหก ตารางวา ที่ธรณีสงฆ์ สิบ ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา และเป็นอุทยานการศึกษาจำนวน สี่ ไร่ สอง งาน เก้าสิบหก ตารางวา โดยวัดไทยสามัคคีได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม สิบห้า รูป แบ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ แปด รูป สามเณร เจ็ด รูป โดยมีท่านพระครูเมธากิจกุศลเป็นเจ้าอาวาส หมวดที่หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ ความมั่นคงของเสนาสนะ ศาสนสถานสิ่งปลูกสร้างของวัดไทยสามัคคี ได้รับการออกแบบและสร้างโดยช่างผู้ชำนาญการ มีโครงสร้างที่แข็งแรงสวยงามปลอดภัย มีการตรวจและดูแลโดยช่างผู้ชำนาญการอยู่ตลอดเวลา ภายในบริเวณวัดมีบรรยากาศธรรมชาติที่สงบร่มเย็น แบ่งพื้นที่การใช้สอยของวัดอย่างเป็นระบบ เช่น เขตพุทธาวาส เขตสังฆวาส เขตอภัยทาน และเขตสาธารณสงเคราะห์ โดยมีการจัดแผนผังวัดอย่างชัดเจน เน้นความสะอาดเรียบร้อย และเนื่องจากวัดไทยสามัคคี มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมอย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน ทางวัดจึงเน้นด้านความสะอาดของเสนาสนะอยู่ตลอดเวลา โดยพระภิกษุสงฆ์และสามเณรช่วยกันทำในช่วงเช้าและเย็น และช่วงกลางวัน โดยจิตอาสาบ้านไทยสามัคคี ที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนมาช่วยกันทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา มีห้องน้ำห้องสุขาให้บริการถึง แปดสิบ ห้อง มีห้องสุขาคนพิการและผู้สูงวัย และเน้นเรื่องความสะอาดสุขอนามัย จนสุขาวัดไทยสามัคคีได้รับรางวัลสุขาดีเด่นระดับจังหวัดตาก สาม ปีซ้อน มีการจัดการเรื่องขยะมูลฝอยภายในวัดและหมู่บ้านอย่างดีเยี่ยม ส่งผลให้วัดไทยสามัคคีได้รับรางวัลวัดส่งเสริมสุขภาพดีเด่นอย่างยั่งยืนในระดับประเทศ และที่สำคัญวัดไทยสามัคคีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวิถีพุทธและวัฒนธรรมที่ผู้คนนิยมมาท่องเที่ยว จุดเด่นของทางวัดไทยสามัคคีคือการมีปฏิทินการท่องเที่ยวเชิงวิถีพุทธและวัฒนธรรมที่ไม่ซ้ำแบบและแปลกใหม่อยู่ตลอดทุกเดือน จนเป็นที่กล่าวขานของนักท่องเที่ยวว่า วัดไทยสามัคคี ทำบุญได้ทั้งวัน ท่องเที่ยวได้ทุกเดือน มาเยือนได้ทั้งปี วิธีการจัดการทางด้านการท่องเที่ยวเชิงวิถีพุทธและวัฒนธรรม ส่งผลให้วัดไทยสามัคคีได้รับรางวัล Thailand Tourism Award ครั้งที่ สิบ ระดับประเทศอีกด้วย หมวดที่สอง การจัดการการศึกษาและส่งเสริมการศึกษา มีการสนับสนุนส่งเสริมพระภิกษุสงฆ์และสามเณรได้รับการศึกษา ซึ่งในขณะนี้วัดไทยสามัคคีมีพระภิกษุสงฆ์เล่าเรียนในแผนกบาลีจำนวนหนึ่งรูปและสามเณรสี่รูป มีศิษย์วัดเข้ารับการศึกษาในสายสามัญจำนวนสิบคน ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาของชาวบ้านด้านวิชาชีพต่างๆ เช่น ด้านหัตถกรรม ด้านคหกรรม เพื่อต่อยอดให้ชาวบ้านและผู้ว่างงาน ตลอดจนถึงผู้สนใจ ได้ฝึกฝนพัฒนาฝีมือต่อยอด เป็นอาชีพและรายได้เสริมจากอาชีพหลัก จนในปีล่าสุด วัดไทยสามัคคีได้รับรางวัล สุดยอดร้อยชุมชน พลังบวรระดับประเทศอีกด้วย มีการสนับสนุนส่งเสริมสอนคุณธรรม จริยธรรม ในโรงเรียน โดยการส่งพระธรรมวิทยากร พระสอนศีลธรรมในโรงเรียน จัดการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียน ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ มีการสนับสนุนปราชญ์ชาวบ้าน เข้าไปสอนนักเรียน ด้านอาหารท้องถิ่นโบราณเป็นต้น โดยเน้นการจัดกิจกรรม ส่งเสริมทางด้านทักษะ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทุกวันสำคัญ เช่น จัดการประกวด จัดนิทรรศการ วาดภาพ ระบายสี การเขียนเรียงความ การอ่านบทความ การอ่านธรรมะ เป็นต้น และยังเป็นสถานที่คอยรองรับคณะนักเรียนนักศึกษา หน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาเพื่อทัศนศึกษา โดยมีจุดมุ่งหมาย เน้นสอนศีลธรรม และบรรยายธรรม ตลอดจนถึงให้ความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมที่น่าสนใจตลอดทั้งปี โดยแต่ละปีมีหน่วยงานและสถานศึกษาติดต่อเข้าชมวัดไทยสามัคคีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง มีพิพิธภัณฑ์ภายในวัด จัดแสดงของเก่าและวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตชาวบ้าน โดยพิพิธภัณฑ์ฮงหลวงเปิดให้เข้าชมทุกวัน มีสมาคมทางพระพุทธศาสนา มีการจัดประชุมทุกวันที่ห้าของเดือน โดยผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน และชาวบ้าน ตลอดจนถึงพระภิกษุสงฆ์สามเณร ประชุมร่วมกันเพื่อเสนอปัญหาและความร่วมมือในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชุมชน ให้เกิดความสมานฉันท์และความสามัคคีของวัดหมู่บ้านโรงเรียน มีสถานพยาบาลในวัดเพื่อบริการการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร ประชาชนทั่วไป มีระบบส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล โดยวัดไทยสามัคคีมีพระคิลานุปถากถึงสองรูป คอยดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ในวัดและตำบล มีทีมอสมในการสับเปลี่ยนหมุนเวียน คอยดูแลประจำหน้าที่ในอาคารสถานพยาบาลของวัด และที่สำคัญ วัดไทยสามัคคีเป็นวัดนำร่องในการจัดทำธรรมนูญสุขภาพคณะสงฆ์ประจำตำบล ซึ่งเป็นธรรมนูญสุขภาพคณะสงฆ์ฉบับแรกของจังหวัดตากอีกด้วย มีห้องสมุดชุมชนภายในวัด มีการแจกหนังสือธรรมะ มีการจัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมช่วยเหลือสังคม และบริการสังคมตลอดทั้งปี หมวดที่สาม การส่งเสริมศีลธรรม จากที่ได้กล่าวข้างต้น วัดไทยสามัคคีได้สนับสนุนและส่งเสริมการจัดกิจกรรมทางด้านศีลธรรมและจริยธรรมในวันสำคัญของพระพุทธศาสนาทุกวันสำคัญ เช่น การสอนศีลธรรมในโรงเรียน การปลูกฝังการรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติ การจัดกิจกรรมอบรมธรรมะตามหลักพระพุทธศาสนา การเน้นปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อป้องกันสิ่งเสพติดในหมู่บ้าน เป็นต้น นอกจากนี้กิจกรรมที่เป็นจุดเด่นของวัดไทยสามัคคี ซึ่งแตกต่างจากที่อื่น คือ กิจกรรมธรรมคุ้มครองบ้าน โดยเป็นกิจกรรมเชิงรุกที่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรเดินทางไปบ้านโยมด้วยเท้า เพื่อนำสวดมนต์ทำวัดเย็นที่บ้าน โดยไม่มีการถวายปัจจัย ไม่มีการรับส่งพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ไม่มีการถวายน้ำปานะที่ต้องจัดซื้อ ส่งผลให้วัดไทยสามัคคีได้รับรางวัลหมู่บ้านรักษาศีลห้าดีเด่น ระดับจังหวัดและระดับภาค หมวดที่สี่ การปกครองพระภิกษุสงฆ์และสามเณร วัดมีกฎระเบียบและการปกครองพระภิกษุสงฆ์สามเณรให้ยึดถือและปฏิบัติเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการอยู่ร่วมกัน เช่น การแบ่งหน้าที่ให้รับผิดชอบดูแลเสนาสนะศาสนสถานต่างๆ เพื่อความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย การแบ่งหน้าที่ในการปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์เป็นต้น หมวดที่ห้า ด้านแผนงานหรือโครงการเพื่อพัฒนาวัดส่งเสริมคุณธรรม วัดไทยสามัคคีมีการวางแผนในการส่งเสริมกิจกรรมด้านคุณธรรมและจริยธรรมอยู่ตลอดทั้งปี โดยยึดหลักเกณฑ์ความสามัคคีธรรมและบวรในการขับเคลื่อนกิจกรรมทุกกิจกรรม โดยการใช้ปฏิทินการท่องเที่ยวเชิงวิถีพุทธและวัฒนธรรมของวัดไทยสามัคคีเข้ามาช่วยพัฒนาทางด้านกิจกรรมเพื่อความแปลกใหม่และน่าสนใจตลอดทั้งปีนั่นเอง